สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็มีมีดมาขายครับมีดในกลุ่มนี้ ไม่มีเจ้าของนะครับเป็นมีดสต็อกที่ผมทำขึ้นมานะครับพร้อมกับมีดชุดที่ว่าเขาจองนะครับ ถ้ามีคิวจองน้อยผมก็จะมีเวลาทำมีดขึ้นมาขายนะครับ มีดพวกนี้ถ้าใครสนใจก็ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นงานเหล็กผานไถนะครับ จะมีด้ามประดู่นะครับสีส้มๆเหลืองๆนะครับแต่ก็ด้ามพยุงออกดำๆนี่นะเป็นด้ามพยุงนะครับ เรามาดูราคาเลยนะครับตัวนี้ ยานากิบะ12นิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับรวมส่งเลยนะครับ รวมส่งปลายทางเลยนะใครจะโอนก็ได้ใครจะเอาปลายทางก็ได้นะครับ ราคาที่ผมจะบอกนี่คือราคาที่รวมส่งหมดแล้วนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะส่วนเล่มดำเนี่ย 1,100 บาทนะครับสเปคเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างกันที่ด้ามพยุงแล้วก็เป็นผิวดำนะครับ การชุบการอะไรเหมือนกันช่วงคมอะไรเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้เป็นมีดแล่นะครับรุ่น6นิ้วนะครับตัวนี้3มิล ตัวแล่นะครับตัวไว้แล่นะ3มิลตัวนี้600บาทนะครับ ตัวนี้650บาทนะครับ650บาทนะครับตัวนี้เป็นรุ่น7นิ้วครึ่งยาวขึ้นมาหน่อยนึงยาวกัน เดี๋ยวผมเทียบไปดูเห็นไหม ยาวกันหน่อยนึงตัวนี้7นิ้วครึ่งกัน แต่ตัวนี้800บาทนะครับเป็นผิวขัดขาวแล้วก็ด้ามไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ก็800บาทนะครับ ผิวขัดขาวด้ามไม้พยุงตัวนี้650บาท เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้700นะครับตัวนี้700นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น7นิ้วครึ่งนะครับท้องนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้มันจะราคาเดียวกันนะครับแต่ที่มันแพงกว่าเพราะผิวมันขัดขาวนะ โอเค เรามาดูรายละเอียดนะอันนี้ดูราคาละ รายละเอียดงาน ไอ้ที่สีดำๆนี่มันเป็นไอ้นี่นะรอยขัดนะครับ น้ำยา อะไรเขาเรียกไขปลาวาฬอ่ะผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเอาไว้ขัดเงานะครับ งานประมาณนี้ คมบางนะครับ มองไม่ค่อยเห็น จะให้ดูทีละเล่มนะ ได้ไม่เสียเวลาเมื่อกี้แจ้งราคาแล้วใครสนใจก็ โทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเอา เบอร์โทร ID ไลน์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้สำหรับคนชอบผิวดำนะผิวดำไม่ค่อยทำนะครับ ผิวดำนี่จะเป็นงานที่ผมทำขึ้นมาขายเองนะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าจองกันมันจะเป็นผิวขาวหมดนะ ตัวนี้600 บาท ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามาแล้ว ไม่ทันมันหมดอะไรเงี้ยนะก็จองได้นะครับจองสั่งทำ นะขอช่างขอมีดแล่รุ่น6นิ้ว ผิวดำด้ามไม้ประดู่รุ่น standard ก็ได้บอกว่าผมว่า รุ่น6นิ้วราคา600 บาทก็ได้เนี่ยก็จะได้รุ่นนี้เลยนะครับผิวดำด้ามไม้ประดู่แต่ว่า เราค่อยเลือกกันว่าเราจะเอาสันกี่มิลนะครับ ถ้าจะไว้แล่อย่างเดียวก็3มิล ถ้าจะเอาไว้ ใช้งานทั่วไปในครัวก็4มิลเพราะว่า4มิล จะหนากว่าสักหน่อย มาดูตัวนี้7นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ประดู่นะครับอย่างเฟี้ยวตัวนี้4มิลนะครับ ตัวนี้4มิลใช้งานทั่วไปนะครับแล่ได้ สับซี่โครงหมูเอ้ยซี่โครงหมูซี่โครงหมูโครงไก่ได้นะครับรุ่นนี้ ได้ประมาณนั้นนะอย่าแข็งกว่านี้นะแต่แตก <laughs> นะครับมันเกินหน้าที่มันอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะ ใช้งานผิดประเภทไป แต่ใช้งานในครัวทำอาหารได้นะครับ ตัวนี้ มาดูตัวนี้อย่างเฟี้ยวเลยตัวนี้อย่างเฟี้ยวเลย ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้ผมว่า คนอาจจะจับตามองอยู่นะครับรีบๆนะครับ3มิลนะครับ ดูเสียงบางกิ้งเลย บาดเอานิ้วช่างเรียบร้อยแล้ว พยุงดำตัวนี้800 บาทนะครับรวมส่งปลายทางเลย นะครับใครขโมยไม่ได้นะครับ หนึ่งเดียวในโลกนะครับสเปคนี้ใครทำก๊อปออกมาไม่ได้นะผมก๊อปไม่ได้ <laughs> ถ้าผิวนี้ยังพอได้นะแต่ถ้ามีตัวเลขตรงนี้เป๊ะๆไม่ได้คือของใครของมันคือ ถึงถ้าหายปุ๊บคุณไปเจอที่ไหนยังไงคุณก็รู้ว่ามีคุณไปเปลี่ยนด้ามคุณก็รู้ว่ามีคนนะครับ อย่าว่ามีดไม่หายนะหายนะครับผมบอกไว้ก่อน ตัวนี้800นะ อันดูตัวนี้ก็800ตัวนี้ออกด้ามออกดำๆเทาๆนะ สีประมาณนี้พยุงเหมือนกันนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะดำไปเรื่อยๆนะครับ ดำไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้มันจะไม่ออกดำปีเหมือนตัวนั้น นะครับจะออกมีขาวปนเข้ามาหน่อย ผิวเรียบนะครับตัวนี้ไม่มีรหัสโค้ด ไม่มีรหัสโค้ดเหมือนตัวนู้นนะ ความคมเท่าๆกันนะครับความคมเหมือนกัน ถ้าเราพูดถึง ความคมเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ต้องฝนนะมันไม่ใช่ว่าความคมอมตะนะ บางคนไม่รู้นะคิดว่ามันจะคมอมตะไม่ใช่นะ <laughs> มีดทุกเล่มมันจะแพงเป็นล้านเป็นแสนก็ช่างนะครับยังไงมันก็ต้องฝนนะ แต่ที่ว่าช่างเขาบอกว่าคมมันนานเนี่ยถ้าว่าเราไปเทียบกับมีดสแตนเลสเนี่ย พวกนี้คมกว่าหลายเท่าคมนานกว่าหลายเท่านะครับคมนานกว่า ไม่ต้องฝนบ่อยพูดง่ายว่าฝนแต่ไม่ต้องฝนบ่อยนะครับ ตัวนี้ท้องนิ้วครึ่งนะ อย่างเฟี้ยว ตัวนี้700 บาทนะครับ คมทุกเล่มนะครับ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ แต่ว่า มันในงานผมมันไม่มีได้ใช้ไง พวกนี้มันต้องใช้แบบ สำหรับคนใช้มีดจริงๆอ่ะ ส่วนมากจะอยู่กับคนที่ทำอาหารญี่ปุ่น ส่วนมากนะ แต่แล้วแต่ว่า บางคนก็เอาไปหั่นเนื้อขายแผงเนื้ออะไรเงี้ย ปาดเนื้ออะไรเงี้ย นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ขอแค่ว่ามันเหมาะกับหน้าที่ของเรา เหมาะกับการงานของเรา แล้วก็ค่อยสั่งนะ โอเคไหม ใครชอบก็ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ ใต้คอมเมนต์นี่แหละครับนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับ